สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะ กับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ ครั้งใหม่นะคะ กับงวดของวันที่ 16 สิงหาคมค่ะ ตอนนี้ตัวอาจารย์เนี่ยก็แนะนำตัวเองก่อนนะคะ มีสมาชิกหลาย ๆ ท่านเลยที่ยังไม่รู้จักอาจารย์นะคะ ก็ขอแนะนำตัวเองแล้วกันนะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะคะ แล้วก็ อีกที่หนึ่งก็เป็นที่ปรึกษาของสมาคมโหราศาสตร์ และนักพยากรณ์ นะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือชมรมโหราโพธิญาณนะคะ เป็นผู้อำนวยการของชมรมนี้นะคะ ดังนั้นท่านใดอยากจะเรียนหรืออยากจะ ปรึกษาทางด้านนี้ก็ใช้ตอนนี้เรายังไม่เปิดสอนนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าอยู่ในสภาวะสถานการณ์โควิดเนาะนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะนะคะ โอเคค่ะ ก็กลับเข้ามากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คงอาจจะต้องแสดงความดีใจกับสมาชิกหลาย ๆ ท่านที่มีความโชคดีกับพวกเรานะคะ <coughs> ก่อนอื่นก็ โชว์ผลงานกันก่อนละกันนะคะ ในส่วนของทักษะพารวยนะคะ ในส่วนของทักษะพารวยนะคะ ซึ่งอาจารย์เคยพูดแล้วนะคะว่า ในส่วนของทักษะพารวยเนี่ยจะมีการเข้าในส่วนของออมสินธกส.นะคะ แล้วก็ของเป็นแนวทางของรัฐบาลด้วยนะคะ ซึ่งออมสินงวดนี้เข้า080 นะคะ เป็นเลขหาม ซึ่งอาจารย์เคยแจ้งแล้วนะคะว่า ให้ระวังเบิ้ลหามนะคะ หรือเลขเก่าจะกลับมานะคะ ซึ่งงวดนี้ออก 080 ไอออมสิน และข้างล่างออก 89 นะคะ ตรงๆเลยนะคะ ส่วนของรัฐบาลเข้า 6996 อันนี้นะคะ สีน้ำเงินเนาะนะคะ แต่ว่างวดนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆ เพราะว่าเลขเด็ดตาทิพย์ ไม่ได้เข้าในส่วนของ 3 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง แต่เข้าส่วนในของ 3 ตัวล่างนะคะ เนาะนะคะ งวดของจริงๆพูดไปเหมือนแก้ตัวเนาะ และตอนแรกเนี่ยอาจารย์ตรงเนี้ยเป็นเลข 6 แล้วอาจารย์ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทำให้เปลี่ยนจากเลข 6 เป็นเลข 5 ไอ้เลข 6 เป็นเลข5 เลข 5 6 เป็นเลข 5 นะคะ ก็เลยพลาดไปก็ แทนที่จะได้ ก็กลับไม่ได้ ไม่ <laughs> เป็นไรเนาะนะคะ 261 เนาะ แต่ก็ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ งวดหน้าเอาใหม่ต้องขออภัยด้วยนะคะ งวดนี้พลาดไปแต่ว่าจากที่สถิติที่เราผ่านมาเนี่ยหลุดน้อยมากเลยจริงๆนะคะ แต่ว่าก็ยังเข้า3ตัว 3 ตัวล่างอยู่นะคะ ก็คือ 785 นะคะ 785 ก็แสดงความดีใจด้วยเนาะนะคะ <coughs> แล้วก็ ในส่วนของ เลข ทักษาพารวยอ๋อโชว์ผลงานของอาจารย์โอ๊คก่อนดีกว่าเนาะนะคะส่วนของอาจารย์โอ๊คนะคะงวดนี้แกให้เด่นที่เลข2นะคะ2 6 1นะคะก็ต้องแสดงความดีใจด้วยและนอกจากจะ3ตัวบนแล้วก็ยังเป็น2ตัวล่างด้วยก็คือ6 9นะคะก็เข้าทั้ง3ตัวบนและ2ตัวล่างค่ะนะคะก็ต้องแสดงความดีใจด้วยนะคะนะอ่ะนี่นะคะท่านใดอยากจะติดตามผลงานของอาจารย์โอ๊คก็สามารถติดต่อได้ติดตามได้เลยนะคะในคลิปดาวนำโชคของอาจารย์โอ๊คค่ะเนาะ โอเคนะ จ้ะโอเคนะแล้วก็นอกจากจะเข้าในส่วนของทักษาแล้วเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ดาวนำโชคแล้วนะคะก็ยังมาเข้าในส่วนของ เลิกให้โชคนะคะในเลิกของเทสาตีเลิกคือ69ตรงๆเลยนะคะตอนนี้ผลงานอาจารย์โอ๊คไม่ธรรมดาแล้วนะคะท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญนะคะ เข้าไปกดติดตามคลิปของอาจารย์โอ๊คได้เลยค่ะนะคะ ส่วนของ ดาวดับนะคะดาวดับนะในงวดที่แล้วนะคะ61ไม่มีนะคะถือว่าดาวดับของเราเอาอยู่ค่ะก็ต้องดีใจด้วยนะคะโอเคค่ะนะ งวดนี้ออกงวดนี้ดับอะไรดับบนออกอะไรก็ไปดูดาวดับนะคะดาวดับในคลิปของมันนะคะส่วนดาวดับล่างก็เดี๋ยวตามกันมาเนอะนะคะ ส่วนของราศีไหนจะจับเงินล้านก็ไปเข้าในราศีเมษคือ80ของออมสินเนอะนะคะเรามาดูดาวดับของ ดับร่างดับร่างดับร่างนะคะ งวดนี้นะคะดาวดับล่างของงวดวันที่16สิงหาคมลองดูซิว่างวดแรกของอาจารย์ต่ายในดับล่างจะดับอยู่ไหมนะคะงวดนี้ให้84 10 78 50 14 87นะคะ99 69 32 84 01 05ค่ะ เนาะ นี่นะคะอ่ะแคปกันนะคะ1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอโอเคค่ะขออนุญาตวางแล้วนะ โอเคค่ะ ส่วนในเรื่องของ3ตัวบน3ตัวล่าง งวดนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่า เป็นช่วงของ เขาเรียกว่า เป็นวันพระงวดวันที่16ที่จะถึงเนี่ยค่ะเป็นวันพระดังนั้น อยากให้ทุกคนระวังนะคะเลขอะไรเลขเบิ้ลเลขหามและเลขเก่าจะกลับมานะคะซึ่งในงวดนี้มีโอกาสนะคะเพราะว่าวันที่16สิงหาคมเป็นวันพระอีกแล้วต้องระวังเป็นอย่างมากเลยนะคะ มีโอกาสที่จะเบิ้ลจะหามเกิดขึ้นได้นะคะงวดอันนี้วันที่2ลากลงมาคือ261ค่ะนะคะลากลงมา261ซึ่งในสูตร1จะเป็นแนวตั้ง นะคะถ้าเป็นสูตร2จะเป็นแนวนอนนะคะแนวนอนซึ่งแนวนอนสูตร2เนี่ยไม่หวั่นแม้วันมามากไม่สนใจว่ามันจะเป็นเบิ้ลเป็นหามนะคะเป็นเบิ้ลเป็นหามก็สามารถเอาอยู่จะเป็นเลขตองก็เอาอยู่นะคะซึ่ง สูตร1เอาไม่อยู่ต้องบอกก่อนนะคะดังนั้นสูตร1เอาไว้ดูเฉพาะที่มันไม่เบิ้ลไม่หามนะคะประมาณนะหลักเกณฑ์ง่ายๆของการสังเกตว่าเบิ้ลหามอย่างไร1ตรงวันพิษ2ตรงกับวันพระก็ต้องระวังด้วยซึ่งในงวดนี้งวดของวันที่16สิงหาคมก็มีโอกาสที่จะเบิ้ลหามอีกนะคะให้ระวังด้วยแต่งวดที่ผ่านมาเนี่ยดันไปเบิ้ลที่ออมสินไม่ได้เบิ้ลที่รัฐบาลนะคะแต่ งวดที่แล้วมันเป็นเลขตัวเก่ากลับมาค่ะนะคะก็คืองวดของวันที่16มิถุนายนออกเลข61นะคะเลขเก่ากลับมาจริงๆนะคะประมาณนี้ <coughs> ก็ เก็บไว้เป็นดูเป็นผลงานแล้วก็เป็นสถิติเกิดขึ้นก็แล้วกันเนาะนะคะประมาณนี้ แล้วก็ ท่านใดสนใจก็ตามนั้นเลยนะคะแล้วก็ มีสมาชิกหลายท่านถามว่า จะเข้า VIP จะเข้าอย่างไรนะคะก็บูชาหิน1เส้นอาจจะเป็นไหมเศรษฐี1เส้นนะคะไหมเศรษฐีซึ่งเวลาเราสวดมนต์ไปอะค่ะเลขมันจะขึ้นเราสามารถจะดูเลขจากในไหมเศรษฐีได้ด้วยเหมือนกันนะคะ1เส้นก็ จะเข้า VIP ของอาจารย์ต่าย3งวดนะคะแล้วก็ยังได้ส่วนลดอีก 40% โอ้โหลดแล้วลดอีกเนาะนะคะแล้วก็ได้สูตร1ของอาจารย์ต่ายไปด้วยนะคะแต่ถ้าคุณบูชาหิน3เส้นนะคะคุณบูชาหิน3เส้นนะคุณก็จะได้ VIP ของอาจารย์ต่าย10งวดนะคะแล้วก็ได้สูตร1และสูตร2แล้วก็ได้ลดอีก 40% แต่ข่าวดียิ่งกว่านั้นก็คือว่าสมาชิกท่านไหนที่บูชาหิน3เส้นไปนะคะ ที่ยังเป็น VIP อยู่กับอาจารย์ต่ายณตอนนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเข้า VIP แนะนำแนวทางหวยหุ้นให้นะคะประมาณนี้นะ3เส้นอาจจะเป็นหยกขาวนะคะหยกเขียวนะคะตะกรุดยกฐานะนะคะหยกขาวเนาะนะคะ หินถูกหวยนะคะหรือจะเป็นตะกรุดยกฐานะ นะคะหรือจะเป็น ดวงตาสวรรค์หรือบางท่านบอกว่าอยากได้เป็นลูกประคำนี่นะคะมี3แบบนะคะลูกประคำมีหยกขาวแล้วก็ออกซิเดียนแล้วก็รวมไปถึง หินถูกหวยข้างล่างก็จะเป็น อันนี้เลยนะคะ น้ำเต้าดูดซับค่ะท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญเลยนะคะแล้วก็3เส้นได้ VIP ของจันต่าย10งวดนะคะและได้ <coughs> เข้า VIP ของอาจารย์ต่ายในแนวทางหวยหุ้นนะคะอีก จนกว่าจะหมด VIP ของคุณแถมให้อีกด้วยนะคะประมาณนี้ก็ต้อง ยินดีด้วยเนาะนะคะแล้วก็สมาชิกท่านไหน อยากจะได้ หวยหุ้นก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะประมาณนี้นะคะแล้วก็ <coughs> แนะนำอย่างนี้เพื่อให้ทุกคนจะได้มีโอกาสที่จะมีโชคในการแนะนำนะคะจากประสบการณ์จากความรู้ความสามารถที่อาจารย์สะสมมานะคะท่านใดสนใจก็ขอเชิญเนาะนะคะแล้วก็ข่าวบุญแจ้งข่าวบุญด้วย <laughs> นะคะข่าวบุญตอนนี้ก็เร่งด่วนเลยก็อาจจะเป็นเรื่องของสร้างพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมที่วัดคลองคูจังหวัดพิจิตรนะคะพอดีว่าท่านเจ้าวาดขอให้ช่วยเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขา งบหมด <laughs> นะคะทำไปได้ครึ่งครึ่งกลางๆขึ้นได้โครงสร้างก็ให้อาจารย์ช่วยอ่ะเดี๋ยวอาจารย์เข้าไปช่วยนะคะประมาณนี้ท่านใดอยากจะ ช่วยก็ เรียนเชิญเลยนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของเครื่องมือช่วยหายใจนะคะตอนนี้ขาดตลาดหาซื้อไม่ได้จะซื้อจากใน Lazada อาจารย์ก็เกรงกลัวว่าของมันจะไม่ได้คุณภาพเนาะ ก็เลยลองดูแล้วกันเนาะนะคะแล้วก็แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะเพราะว่าอาจารย์ก็เริ่มซื้ออุปกรณ์อื่นๆไปก่อนเช่นเครื่องดูดเสลดเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปก่อน ขาดติดขัดในเรื่องของเครื่องช่วยหายใจเพราะว่า ราคาขึ้นโดดมากขึ้นโดดแบบ เป็นเท่าตัว ก็เห็นแล้วก็ตกใจเนาะประมาณนี้นะคะแล้วก็ ท่านใดอยากจะให้อาจารย์เช็คดวงนะคะก็สามารถติดต่อที่หมายเลขนี้ได้นะคะที่หมายเลข 090 928 2626 และ ID Line 635915 นะคะสามารถเช็ค ID และเช็คดวงชะตานะคะแล้วก็อยากจะทำบุญก็พิมพ์คำว่าขอเลขที่บัญชีบุญถ้าอยากจะบูชาหรือเข้า VIP ก็พิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะสามารถติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยนะคะที่หมายเลขอันนี้เนาะ 090 928 2626 และ ID Line 635915 แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ โอเคค่ะเนาะหรือท่านอยากจะดูดวงกับอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวอาจารย์โอ๊คก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะยินดีเป็นอย่างมากเลยนะคะเราก็พบพวกเราใหม่นะคะในครั้งต่อไปนะคะก่อนอื่นจะไปก็ตามอีหลอบเดิม <laughs> นะคะคืออะไรกดไลค์นะคะกดไลค์เพื่อเป็นการขอบคุณนะคะ เพื่อเป็นการ ให้กำลังใจกับพวกเราทีมงานว่าอุ้ย เป็นกำลังใจอะเนาะนะคะกดแชร์นะคะเพื่อเป็นการบอกบุญเพื่อว่าเฮ้ยนี่มาดูช่องนี้สิช่องนี้เลขสุดยอดเลยสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงโอ้โหเลขเป๊ะเป๊ะเป๊ะตลอดเลยนะคะแต่ถ้าท่านใดอยากจะได้แบบ เลขเน้นๆเฟ้นๆก็เข้า VIP นะคะประมาณนั้นแต่ถ้าท่านใดอยากจะ ชมผลงานนี้ก็ชมไปก่อนมั่นใจเมื่อไหร่ค่อยเข้า VP ก็ยังได้นะคะและอีกอันนึงก็คือ เพื่อเป็นการลดงานของอาจารย์ต่ายแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะเพราะยังมีสมาชิกอีกหลายท่านเลยเข้ามาบอกว่าอาจารย์หาเลข หาคลิปนั้นไม่เจอหาคลิปนี้ไม่เจอ ก็คุณก็พิมพ์เข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์คุณก็เจอแล้วค่ะแต่อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงหาไม่เจอเนาะนะคะสิ่งหนึ่งที่แนะนำก็คือกด Subscribe นะคะหรือกดติดตามนะคะเพราะว่าพอกดติดตามปุ๊บระฆังมันจะขึ้นมา3อันให้กดระฆังอันแรกที่พิมพ์คำว่าทั้งหมดหรือระฆังที่มีรูป2ขีดกริ๊งกริ๊งนะคะเพื่อเป็นสัญญาณเตือนว่าพวกเรามาแล้วนะเปิดดูได้แล้วนะคะแต่ถ้าคุณไม่กดไม่ทำอะไรเลย คุณก็จะต้องมาถามในไลน์ว่าอาจารย์ลงยังมาหรือยังคลิปไอ้ยังนะคะมันมาเมื่อไหร่มันแจ้งคุณทันทีเลยนะคะนี่คือผลประโยชน์ของคุณล้วนเลยล้วนๆนะคะผลประโยชน์ของอาจารย์คือกดไลค์อย่างเดียวกดไลค์กดไลค์กดไลค์นะคะประมาณนั้นช่วยกันนิดนึงนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์เนาะนะคะหรือว่าท่านใดช่วงเนี้ยอยากจะตรวจเช็คดวงชะตาว่าไปฉีดโควิดไปฉีดวัคซีนเป็นยังไงช่วงนี้สุขภาพจะเป็นยังไงเศรษฐกิจการเมืองเศรษฐกิจตัวเองจะเป็นยังไงการงานเป็นยังไงจะแก้ไขชีวิตยังไงนะคะก็สามารถ เข้ามาตรวจเช็คดวงชะตาได้ฟรีเลยนะคะและที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่เราเป็นห่วงเป็นใยกับแฟนคลับเราทุกคนก็คืออย่าลืมนะคะ กาดอย่าตกนะคะเพราะว่า เนื่องด้วยสุขภาพช่วงนี้โควิดสายพันธุ์ใหม่เนี่ยสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยค่อนข้างจะแรงแล้วก็อาจจะทำให้ เพื่อนเราแฟนเราคนในครอบครัวของเราติด โควิดได้ง่ายดังนั้นสิ่งที่แนะนำอย่าให้กาดตกนะคะหมั่นพยายามกินของร้อนล้างมือกินช้อนกลางนะคะแล้วหมั่นล้างมือบ่อยๆเวลาออกไปข้างนอกก็เอาแอลกอฮอล์เช็ดล้างมือให้เยอะๆนะคะแล้วก็ล้างมือให้บ่อยๆนะคะไปข้างนอกก็หาแอลกอฮอล์ติดตัวฉีดปึ๊บๆๆนะคะเพื่อสุขภาพของเราเองไม่ใช่เพื่อใครนะคะแล้วก็เพื่อคนรอบข้างด้วยเนาะนะคะเป็นขึ้นมาไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วสายพันธุ์นี้เป็นเร็วด้วยก็เป็นห่วงเป็นใยกันทุกคนนะคะดูแลตัวเองกันมากๆรักตัวเองให้เยอะๆรักคนในครอบครัวเยอะๆนะคะประมาณนั้นเนาะก็สุดๆของมันก็คืออาจจะต้องบ๊ายบายสำหรับในวันนี้นะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนะคะแล้วก็มีโชคชัยถูกหวยทุกงวดทุกงวด อาจารย์มั่นใจนะว่าการที่คนเราอ่ะมาหันมา ซื้อลอตเตอรี่กันเนี่ยก็เพราะว่าเศรษฐกิจไม่กระเตื้องนะคะค้าขายอะไรก็ค้าขายไม่ได้ก็ต้องอาศัยโชคลาภวาสนานี่แหละเป็นตัวช่วยผลักดันให้พวกเราเนี่ยมีต้นทุนหรือมีเงินซื้อกับข้าวซื้อนมซื้ออะไรก็ว่าไปเนาะก็เป็นสิ่งที่สำคัญก็พูดยากแต่เราก็เข้าใจนะคะก็หวังให้ทุกคนน่ะมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีโชคลาภวาสนาสิ่งหนึ่งที่สำคัญของการที่จะมีโชคหลายท่านถามมานะคะว่าจะมีโชคทำยังไงหมั่นขยันทำบุญสิคะนะคะทานเป็นสิ่งที่สำคัญนะเพราะว่า เงินหวยเนี่ยมันเป็นเงินร้อนพูดอยู่เรื่อยพูดอยู่บ่อยนะคะเงินหวยอ่ะมันเป็นเงินร้อนเงินที่ได้จากการเสี่ยงโชคเนี่ยมันเป็นเงินร้อน มันทำบุญเยอะๆนะคะแล้วคุณจะมีโชคอธิษฐานจิตด้วยว่าขอให้ข้าพเจ้ามีโชคลาภขอให้มีเงินมีทองขอนู่นขอนี่ขอไปขอสุขภาพแข็งแรงขอไปขอให้ข้าพเจ้าถูกหวยทุกงวดทุกงวดนะคะประมาณนี้ถ้าคุณไม่อธิษฐานคุณมัวแต่อธิษฐานว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงขอคุณพ่อคุณแม่ สุขภาพแข็งแรงขอให้ลูกเป็นเด็กดีแล้วไม่เคยขอโชคลาภคุณจะมีโชคลาภได้ยังไงเนาะก็ประมาณนี้นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราก็จะเป็นหนทางหรือเป็นสะพานบุญหรือเป็นหนทางหนึ่งในการแก้ไขปัญหาอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะคะแล้วก็จะพยายามพัฒนาหลายๆอย่างให้ดีขึ้นนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะมีความสุขและ สุขไปกับพวกเราค่ะนะคะช่วงนี้เราจะไม่ได้ออกคู่กันเพราะว่าเราก็ต้องเซฟตัวเองกันนะคะในเรื่องของการ ออกรายการนี่แหละเนาะไม่งั้นเดี๋ยวติดโควิดขึ้นมามันก็จะเป็นงานเข้ากันเนาะก็ไม่คุ้มค่ะงั้นวันนี้อาจารย์ต่ายและทีมงานก็ต้องขอลา พวกเราทุกคนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย